สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาต่อกับติวเข้ม by ครูนะคะ กับการเฉลยข้อสอบเตรียมเข้าป หนึ่ง ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ เมื่อวานนี้เราได้ทำข้อสอบไปทั้งหมดแล้วนะคะ สามสิบ ข้อ วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบทั้งหมดให้ฟังค่ะ สำหรับเฉลยข้อสอบข้อแรกนะคะ รูปใดมีจำนวนมากกว่า แปด ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ เด็กๆ เต่ามีทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดคือคำตอบของ สี่บวกสาม เด็กๆดูตัวเลือกแล้วเด็กๆตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ สี่บวกสาม มีค่าเท่ากับ เจ็ด นะคะ ข้อที่สาม เขียนตัวเลขแทนจำนวนและเติมคำตอบในช่องว่าง จากรูปดินสอทั้งหมดมี หก แท่งค่ะ ลบไป สอง แท่ง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้มีค่าเท่ากับ สี่ นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ หก ลบ สอง เท่ากับ สี่ ค่ะ ข้อที่สี่ เขียนตัวเลขแทนจำนวนและเติมคำตอบในช่องว่างเช่นเดียวกัน จากรูปยางลบนะคะ ด้านซ้ายมี สี่ ด้านขวามี หก รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ สิบ ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สี่บวกหก เท่ากับ สิบ ค่ะ โจทย์ข้อที่ห้าค่ะ ลิงฝูงหนึ่งมีเจ็ดตัว ออกลูกมาอีกสามตัว รวมมีลิงทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ เจ็ดบวกสาม มีค่าเท่ากับ สิบ นะคะเด็กๆ โจทย์ข้อที่หก เติมรูปลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับอนุกรมนะคะ เด็กๆลองดูค่ะ รูปแรกเป็นวงกลม รูปที่สองเป็นสามเหลี่ยม รูปที่สามเป็นหัวใจ แล้วต่อด้วยวงกลม สามเหลี่ยม หัวใจ วงกลม รูปถัดมาจึงต้องเป็นสามเหลี่ยม ตอบขอไข่นะคะ ข้อที่เจ็ด รูปใดมีจำนวนน้อยกว่า หก ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ หนูมีทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ส่วนข้อขอไข่มีเต่า เก้า ตัว คอควายมีแตงโม หก ชิ้นค่ะ ข้อที่แปด อันเก็บไข่ได้ เก้า ใบ ทำแตกไป สาม ใบ เหลือไข่กี่ใบ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ หก ใบ เก้า ลบ สาม เหลือ หก นะคะ ข้อที่เก้า สิ่งของใดมีรูปทรงเหมือนวงกลม ข้อนี้ไม่น่ายากค่ะ ตอบคอควายค่ะ ส้มค่ะเด็กๆ ข้อสิบ ข้อใดมีค่าเท่ากับห้า จากโจทย์กอไก่ เจ็ดลบสาม มีค่าเท่ากับสี่นะคะ ขอไข่ เก้าลบสี่ มีค่าเท่ากับห้า ขอควาย แปดบวกสอง มีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ ข้อสิบเอ็ด ใช้เส้นจำนวนหาคำตอบของสองบวกห้า ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ สองบวกห้า มีค่าเท่ากับเจ็ดค่ะเด็กๆ ข้อสิบสอง ใช้เส้นจำนวนหาคำตอบของเจ็ดลบห้า ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ เจ็ดลบห้า มีค่าเท่ากับสองค่ะ ข้อสิบสาม การนับเพิ่มครั้งละเท่าเท่ากัน ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป เด็กๆมาดูทีละแถวนะคะ สำหรับแถวแรกนะคะ หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ข้อนี้เพิ่มขึ้นทีละสามค่ะ แถวที่สอง สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ เพิ่มขึ้นทีละห้าค่ะ แถวที่สาม หนึ่ง ห้า เก้า สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นทีละสี่ค่ะ และแถวสุดท้าย สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ ข้อที่สิบสี่ค่ะ การนับจำนวนลดลงครั้งละเท่าเท่ากัน ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป ข้อนี้นะคะ นับจากขวามาซ้ายนะคะ บรรทัดแรก หนึ่งร้อยเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ลดลงทีละสิบค่ะ ข้อที่สอง ห้าสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า ลดลงทีละห้าค่ะ ข้อที่สาม สามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ลดลงทีละสองค่ะ และบรรทัดสุดท้ายนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบ หกสิบสาม ห้าสิบหก สี่สิบเก้า สี่สิบสอง สามสิบห้า ลดลงทีละเจ็ดนะคะเด็กๆ ข้อสิบห้า ให้วงกลมมีค่าเท่ากับสิบและดาวมีค่าเท่ากับหนึ่ง ให้เด็กๆหาคำตอบของโจทย์ต่อไปนี้ ข้อแรกค่ะ วงกลมหนึ่งวงบวกดาวอีกสี่ดวง บวกอะไรได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด คำตอบคือสิบสามนะคะ ด้านซ้ายมือวงกลมมีค่าเท่ากับสิบสี่บวกกับสิบสามได้ผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบเจ็ดค่ะ มาดูอีกโจทย์หนึ่งนะคะ ด้านขวามือ ลบกับสามสิบมีค่าเท่ากับสี่สิบสอง ดังนั้นคำตอบคือเจ็ดสิบสองค่ะ ข้อสิบหก จงเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ค้างคาวหกตัวบินมาเพิ่มอีกสามตัว ประโยคสัญลักษณ์คือหกบวกสามนะคะ คำตอบได้เท่ากับเก้าค่ะเด็กๆ ข้อสิบเจ็ด จงเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเช่นเดียวกัน แตงโมเก้าชิ้นถูกกินไปห้าชิ้น ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์เขียนได้เก้าลบห้าเท่ากับสี่ค่ะ สิบแปด จงกากบาทรูปที่หนักกว่า ข้อนี้ในตารางแรกยางลบกับกระดานดำ ตอบหมายเลขสองนะคะ กระดานดำหนักกว่ายางลบค่ะ และข้อที่สองวัวกับเป็ด ก็ตอบหมายเลขหนึ่งค่ะ วัวหนักกว่าเป็ดนะคะ ข้อสิบเก้า กากบาทรูปที่เล็กที่สุด ข้อนี้ตอบหมายเลขหนึ่งค่ะ ข้อยี่สิบ จงเติมเลขหนึ่งถึงห้าเรียงลำดับจากใหญ่ไปเล็ก เรามาดูคำตอบกันค่ะ ยี่สิบเอ็ด จากภาพข้อใดถูกต้อง ข้อนี้คานด้านขวา หนักกว่าด้านซ้ายนะคะ ตอบคอควายค่ะ ยี่สิบสอง หาคำตอบที่ทำให้ด้านซ้ายเบากว่าด้านขวา เนื่องจากว่าจากรูปคานทั้งสองข้างเท่ากัน เพราะฉะนั้นทำให้ซ้ายเบากว่าขวาต้องลบออกไปหนึ่งรูป ตอบขอไข่ค่ะ ยี่สิบสาม กากบาทข้อที่ทำให้ด้านซ้ายและขวาเท่ากัน ข้อนี้ด้านซ้ายมีสองรูป ด้านขวามีสี่รูป ดังนั้นจะทำให้เท่ากันด้านซ้ายต้องเพิ่มอีกสอง ตอบขอไข่ค่ะ ยี่สิบสี่ เติมตัวเลขหนึ่งถึงสี่ เรียงลำดับรูปที่ยาวที่สุดไปหาสั้นที่สุดนะคะ ดูคำตอบได้เลยค่ะเด็กๆ ยี่สิบห้า เติมตัวเลข หนึ่งถึงห้า เรียงลำดับคนที่เตี้ยที่สุดไปหาสูงที่สุด ข้อนี้ครูก็เฉลยให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ยี่สิบหก นำตัวเลขด้านหน้ารูปมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อนี้เป็นอนุกรมเช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆดูเฉลยได้เลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด นำตัวเลขด้านหน้ารูปมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องเช่นเดียวกัน ข้อนี้ดูเฉลยได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถหยุดสไลด์ไว้ให้เด็กๆดูคำตอบก่อนได้นะคะ ยี่สิบแปด จงนำเลขหน้ารูปมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อนี้ก็เป็นอนุกรมนะคะเด็กๆ เด็กๆลองดูคำตอบค่ะ ยี่สิบเก้า เลือกคำตอบที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่าง ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเติมลงในช่องว่างเช่นเดียวกัน ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อสอบทั้งหมด สามสิบ ข้อ เด็กๆทำได้กี่คะแนนคะ หลังจากนี้ลองทบทวนข้อสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราสามารถทำข้อสอบในรอบที่สอง รอบที่สามแล้ว ยังได้คะแนนเพิ่มขึ้นหรือว่าเท่าเดิมนะคะ เด็กๆฝึกฝนบ่อยๆค่ะ จะได้จำข้อสอบได้ สำหรับวันนี้ติวเข้มบายครูอูลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับการติวข้อสอบเข้าป หนึ่ง วิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ